สวัสดีครับ เคยไหม ที่คุณมีคนรัก และคุณรู้สึกไม่มีความสุขกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ คนรักของคุณทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไร้ค่า หรือเป็นตัวปัญหา คุณเริ่มหมดความเชื่อมั่น หมดความมั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าคิด ไม่กล้าตัดสินใจ เพราะกลัวว่าจะทำให้คนรักไม่พอใจ หรือบางครั้ง คุณรู้สึกไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ต้องการ เพราะคนรักของคุณไม่แสดงออกถึงความรักที่มีให้ หรือแสดงออกว่าเขาไม่ได้มีความรักให้คุณเลย บางครั้ง คุณอาจรู้สึกว่าตนเองทำอะไรผิดไปหมด และมักโทษตัวเอง ความรัก ความสัมพันธ์เช่นนี้ เรียกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นพิษครับ ซึ่งหมายถึงเป็นพิษต่อผู้ที่อยู่ในความสัมพันธ์ ทำให้คุณไม่มีความสุข และเป็นทุกข์ทั้งกายและใจ หากคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์เช่นนี้ โปรดรู้ไว้นะครับว่า คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับ คุณแค่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ควรได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้น เพียงเท่านั้น หากคุณปล่อยความสัมพันธ์นี้ไว้โดยไม่แก้ไข ความสัมพันธ์อันเป็นพิษเช่นนี้ อาจจะส่งผลเสียต่อตัวคุณเอง และความสัมพันธ์อื่นๆไปด้วย ความเจ็บปวดที่คุณได้รับจากการอยู่ในความสัมพันธ์อันเป็นพิษ อาจทำให้คุณมีกำแพงที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ในความสัมพันธ์ครั้งต่อไป คุณอาจกลายเป็นคนที่กลัวความรัก กลัวความสัมพันธ์ หรือร้ายที่สุด คุณอาจกลายเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องของความรักอีกต่อไป หากคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำร้ายตัวคุณเอง จะดีกว่าไหมครับ หากคุณเดินออกมาเพื่อให้คุณได้มีความสุขอีกครั้ง ได้เป็นที่รักของคนที่รักคุณ และจะไม่ทำร้ายคุณ หรือทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเช่นนั้นอีก ในโลกนี้มีคนอีกมากมายที่เลือกอยู่ในความสัมพันธ์อันเป็นพิษเช่นนี้ ด้วยเหตุผลสั้นๆง่ายๆ ก็คือรักนั่นเอง เหตุผลที่ทำให้คุณมีความสุขและเจ็บปวดในคราวเดียวกัน ความรักเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและเข้าใจยากมากที่สุดเรื่องหนึ่ง ใช่ไหมล่ะครับ คนเรามีความต้องการในชีวิตรักที่ต่างกัน และคุณเป็นเพียงคนเดียวที่จะตัดสินชะตาชีวิตหรือเลือกความรักของคุณเอง และไม่ว่าคุณจะเลือกความรักรูปแบบไหน ล้วนแล้วไม่ใช่เรื่องผิด หากแต่อย่าลืมนะครับว่า คุณต้องรักตัวเองด้วยเช่นกัน อย่าลืมหมั่นดูแลตัวเองและหัวใจของคุณให้สุขภาพดีและมีความสุขนะครับ หากความรักของคุณกำลังทำให้คุณเป็นทุกข์ โปรดใช้หัวใจดวงน้อยๆของคุณ ชั่งน้ำหนักดูว่า คุณคู่ควรกับความรักที่แสนสุข หรือความรักที่แสนทุกข์มากกว่ากัน หากคุณเลือกแล้ว โปรดอย่าลืมนะครับ ว่าความรักเป็นสิ่งสวยงาม และตัวคุณนั้นคู่ควรกับการมีความสุขครับ จบไปแล้วนะครับกับสาระดีๆในวันนี้ ไม่พลาดข่าวสารก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ